พี่กุ้งจะเข้ามาวันนี้เราจะมาออกกำลังกายเพื่อหัวไหล่สวยแขนสวยกันนะครับเมื่อวานนี้เราเป็น body อ่า total body ก็คือทั้งตัวใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะเน้นเฉพาะในส่วนของหัวไหล่และแขนของเรานะครับโดยที่อุปกรณ์ที่เรามีเตรียมไว้ก็คืออะไรดัมเบลหรือขวดน้ำนะครับเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองเลยโอเค
ชาเขียวสกัดนะ เพิ่มการเผาผลาญกันหน่อย ออกกำลังกายไม่เก่งแต่กินชาเก่งนะ
หันข้างแล้วกันปึ๊บขึ้นมาเห็นไหมครับเหมือนกับวิ่ง ลงมา ปึ๊บขึ้นมา
อ่ะลอง ปึ๊บ
อ่าช้าๆ
ปึ๊บโอ้ได้หลังแขนด้วย
ไปนับหนึ่งสองสามลงหนึ่ง
หนึ่งสองสามสอง
หนึ่งสองสามลงสอง
โอ้พี่ตุ้มอธิบายหน่อยว่าได้อะไรมั่ง
หนึ่งสองสามลงสามอ่านับ
สามเดี๋ยวนับเองหนึ่งสองสามลงสี่
โอเค อ่าอันเนี้ยนะครับอันที่ขึ้นอย่างนี้มันจะได้หน้าแขนส่วนการที่ไปข้างหลังจะได้ในส่วนของหลังแขนแต่ว่าถามว่าทำไมโค้ชพี่ตุ้มให้นับหนึ่งสองสามเพราะอะไรเพราะว่า
หนึ่งสองสามลง หนึ่งสองสามลงหก หนึ่งสองสามลง หนึ่งสองสามลง
มันจะได้มีการค้างระยะไว้นิดหนึ่งเพื่อให้เกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อหรือใช้กล้ามเนื้อที่มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ
หนึ่งสองสามลงเก้า หนึ่ง ลงสิบ
อ่าสิบ
โอ้ แม่ตอนไปอย่างเงี้ยค้างนะรู้สึกเลยโอ้โหข้างหลัง
อืม จะโดนเนี่ยอ่ะโค้ชตุ้มนั่นไว้ครับจังหวะนี้ก็คืออันนี้ก็คือแขนขวาจะโดนหลังแขนแต่แขนซ้ายจะโดนหน้าแขนอ่านะครับ
อ่ะ แข็งเลย อ่าอ่า นะคะ
โอเคเราจับไว้แบบนี้
อ่าอ่า
จับนี้นะครับกางออกปุ๊บขึ้น ปุ๊บนับหนึ่ง
กางออกปุ๊บ
ขึ้น
ขึ้น
อ่าลง
นับหนึ่ง
ปุ๊บไปนับหนึ่ง อ่า
อันนี้ได้ตรงไหนบ้างคะเดี๋ยวนับให้
จะได้หน้าแขนเนี่ยแหละครับในตรงเนี้ยแถวเนี้ยนะครับหัวไหล่ตรงเนี้ยนะครับรวมคือได้ได้ในช่วงของแขนโดยเฉพาะในส่วนของหน้าแขนเนี่ยนะครับเยอะ
สอง สาม สี่ ขึ้นลง
ห้า
ห้า ขึ้นลง
หก
หก ขึ้นลงเจ็ด
เจ็ด
ขึ้นลงแป
แปด
ด ขึ้นลงเก้าและ
เก้า
ขึ้นลงสิบ
สิบโอเค
อ่า
อ่าวางไว้จับไว้หน้าแขน ขึ้น ขึ้น ลง
อ่าหงายมือตลอด
หงายมือตลอด
ขึ้น
ขึ้นปุ๊บชูขึ้น
ยก ลงหนึ่ง
หนึ่งอ่า
ขึ้น ยก ลงสอง
สอง
ยกลง
สาม
ขึ้น ยกลง
สี่
ขึ้น ยกลง
ห้าอ่านับนะครับ
ขึ้น
เนี่ยยกจังหวะยกก็จะได้หัวไหล่
ยก ลง หก
จังหวะที่อย่างนี้ปุ๊บจะได้ในส่วนของหน้าแขน
ยก
อืม
ลง เจ็ดโดนทุกส่วนเลยเนี่ยแขนเนี่ย เหมือนโดนทั้งแขนเลย
เวลายืดขึ้นเนี่ยมันจะโดนตรงนี้ด้วยนะครับสีข้างตัวเนี้ย
ขึ้น ลงเก้า
และหน้าท้องมันมีการเกร็ง
ขึ้น ยก สิบโอ้ ย
อืม
เมื่อยเมื่อยอยู่
ลงขึ้นไป
โอเค
ไม่ถึงแค่แค่ตรงนี้แค่ตรงนี้อ่าแค่ตรงนี้อ่าแล้วขึ้น ปึ๊บ
ขึ้น
ลงมึงแค่นี้อ่าเหยียดออกไป
ลง ปึ๊บ
อ่านับหนึ่ง
ขึ้นลง
สอง
สอง สามโอ้นี่เริ่มเริ่มล้านะพอเป็นโลครึ่งนะเนี่ย
สาม
เนี่ยตอนเอาออก่ไปเนี่ยช้าเลยอะ
สี
ห้า
ห้า
แต่ยังได้อยู่แต่ช้าลงเลยอะ
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
ใครเข้ามาช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะ
เก้า
มาค่ะมาแล้วเสียงชัดเล่นตามแล้วเก็บไว้เล่น
สิบ โอเค สิบละสิบละ
ถูก บายบายไปก่อนนะวันนี้
ครับผมอ่าบ๊ายบายนะครับผมครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้เราอาจจะไปทำบุญหรือเปล่า
บายบายไปก่อนค่ะ อ๋อพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญหล่อพระพรุ่งนี้เดี๋ยวจะส่ง
อืมหล่อพระ ตอนเช้า
ส่งเป็นวิดีโอไว้ให้ทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายตรงเวลาสิบโมงครึ่งเพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำบุญตอนเช้าแล้วเดี๋ยวเอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ
อืม ครับผม ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย